Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ค่ะ วันนี้บีมจะพามารีวิวนะคะ เจ้าคันนี้เลย 1.9 Active สีบรอนซ์เงินนะคะ ตอนนี้เจ้า Active ไม่ขาดตลาดแล้วนะ ตอนนี้ทยอยกันมาเรื่อยๆแล้ว รวมทั้งสีขาวมุกด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่มีการจอง Active สีขาวมุกไปแล้วบ้าง แล้วก็สีบรอนซ์เงินไปแล้วบ้างเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลารอไม่นานเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะ มารีวิวเช่นเดิม แล้วก็วันนี้ท้ายคลิปมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้แต่งสายคลีนแบบนี้ให้กับพี่ๆด้วยค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างไปค่ะ เจ้ารุ่น Active อันนี้ค่ะ เดิมๆเขาจะไม่มีตัวไฟตัดหมอกมาเนาะแล้วก็คันนี้บีมบอกก่อนว่าลูกค้าติดตั้งไฟตัดหมอกอย่างเช่นเคยค่ะ แต่ว่าอันนี้บีมรอทางพี่ช่างเขามาติดตั้งไฟตัดหมอกให้อยู่นะ ราคาไฟตัดหมอกของหลอดฮาโลเจนเนี่ยจะอยู่ที่ 2,700 บาทนะคะ ส่วน LED เนี่ยอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ ถัดมานะคะเป็นตัวเซ็นเซอร์ คันนี้จะติดเซ็นเซอร์เป็นด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 2 จุดเช่นเคยค่ะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เนี้ยจะมีทั้งตัวจอแสดงผลเล็กๆ อยู่หน้าคอนโซลให้กับพี่ๆด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ขับรถที่เป็นรถเก๋งเนี่ยเราลองมาขับรถที่เป็น PPV เนี่ยอาจจะกังวลว่าด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างยาว แล้วก็มั่นใจเวลาถอยรถหรือว่าเลี้ยวรถอย่างเงี้ยค่ะ มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็สามารถช่วยลูกค้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถัดมาฮิตกันมาก ๆ เลยค่ะพี่สำหรับ D-Max ของตัว V-Cross นะคะ ยางเดิมของเขาเนี่ยรัดด้วยยาง Bridgestone เลย มาสเปคยางนะคะอยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองค่ะสำหรับชอบสายลุยๆ สาย clean ๆเนี่ยบอกเลยว่าแต่งแนวนี้นะคะพี่ใส่แนวนี้นะคะบีมองภาพจากตรงนี้คือดูดุดันมากแล้วก็ตัดกับสีบรอนซ์เงินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ตัวเบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือจับอันนี้ลูกค้าอยากได้โทนสีดำด้านแบบนี้เนาะบีมก็จัดการให้หมดนะคะ มีทั้งตัวเบ้ามือจับแล้วก็มือเปิดเป็นสีดำด้าน รวมทั้งค่ะ ตัวฝาเปิดถังน้ำมันด้วยเช่นกัน เซตนี้นะบีมจัดให้ลูกค้าพิเศษไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันค่ะพี่สำหรับด้านหลังเช่นเคยเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือคาดเอวท้ายนั่นเอง ที่บีมบอกอยู่เสมอเลยนะคะว่าของรถลูกค้าบีมเนี่ยส่วนมากก็จะใส่เป็นคาดเอวท้ายกันแทบทุกคันเลย เพราะว่าเห็นทางลูกค้าเนี่ยบอกกับบีมกันแทบทั้งหมดเลยนะคะ ว่าพอไม่ใส่แล้วมันดูโล่งๆนิดนึง แต่พอใส่แล้วมันก็ดูแบบตัดรับกับไฟด้านหลังแบบลงตัวสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้แบรนด์มาซาโตะเนาะเดี๋ยวบีมเปิดให้ดูค่ะ ในความสำคัญตรงนี้บีมมองว่าจำเป็นมากๆเลยนะคะ เช่นเดี๋ยวบีมอะค่ะลองทำสาธิตให้ดูนะคะ อย่างเช่นบีมเนี่ยเป็นคุณผู้หญิงค่อนข้างที่ไม่ใช่เป็นคนตัวสูงเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าหนูเนี่ยจะดึงเบาะให้มันขึ้นลงเนี่ยอาจจะต้องเอื้อมไปจนสุดแขนของตัวเองใช่ไหมคะ อาจจะมีการเนี่ยโดนในส่วนของชุดตัวรถด้านท้ายตรงนี้ อาจจะเกิดรอยขึ้นค่ะพี่ลักษณะเดียวกันกับมือเปิดเลย เวลาเล็บเรายาวหรือว่าเราใส่แหวนเนี่ยอย่างบีมใส่แหวนใช่ไหมเปิดอาจจะโดนเนี่ยก็คือช่วยป้องกันด้วยเนี่ยเดี๋ยวบีมลองทำให้ดูลักษณะของการเปิดนะคะบีมก็จะต้องเอนตัวเนี่ยไปจนสุดเลยจนกว่าที่จะดึงตัวเบาะมา แต่รับคุณผู้ชายเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่ามีไว้อุ่นใจกว่าแน่นอนค่ะ ทีนี้เราไปดูด้านในกันบ้างว่าคันนี้จะแต่งอะไรบ้าง บีมบอกแล้วนะว่าสายคลีนและคันนี้มีโปรพิเศษสำหรับพี่ๆอยู่ค่ะ ไปกันค่ะค่ะ เรามาถึงด้านในกันแล้วนะคะ ด้านในคันนี้แน่นอนเบาะหนังนี่นะคะ จะมีการเปลี่ยนใหม่ทั้ง 7 ที่นั่งเลย จากเดิมที่พี่เห็นตรงนี้อาจจะเป็นเบาะผ้าอยู่ แต่ว่าทีเนี้ยลูกค้าบีมอะรอเลือกในส่วนของสีเบาะอยู่นะคะ ก็อาจจะลังเลในส่วนของสีเบาะนิดนึง ยังไงก็รอให้ลูกค้าเนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบีมจะใส่รูปนะคะ รีวิวให้กับทางพี่ๆอีกทีนึงนะคะ ในส่วนของสีเบาะเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะว่าจำเป็นจะต้องเป็นสีดำไหมหรือว่าเป็นสี standard ของลูกค้า อันนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน อยากจะให้บีมแนะนำให้ไหมก็ได้เหมือนกันนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวเบาะหนัง ถัดมาทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นตัว multifunction พวงมาลัยนั่นเอง สวิตช์ควบคุมพวงมาลัยตรงนี้ค่ะ จะเป็นสวิตช์ที่ใช้งานได้จริงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เลื่อนซ้ายขวาใช้งานให้กับลูกค้าแบบสะดวกแน่นอน อย่างเช่นเนี่ยผู้ขับขี่อาจจะรับสายโทรศัพท์ อาจจะลดเสียงในส่วนของตัวเพลงหรือว่ามัลติมีเดียเนี่ยให้มันลดลงนิดนึงก็สะดวกสบายนะคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มความสวยงามด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเจ้ารุ่น Active เนี่ยเขาจะไม่มีตัว multifunction มาเลยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านดีไซน์แบบเรียบๆแบบนี้ แต่พอติดตั้งเพิ่มเติมไปเนี่ยพี่ๆลองดูกันนะคะ มันรู้สึกถึงความดูดีเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวพวงมาลัยของเรานั่นเองนะคะ ถัดมาทางด้านนี้ต่อเลยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยจะติดตั้งกันเพิ่มเติมแทบทุกคันเลยนะคะสำหรับตัวจอ Android อันเนี้ย ก็การใช้งานคือง่ายมาก เวลาทัชสกรีนเนี่ยพี่ดูดิคือแบบคล่องมาก แล้วก็ลื่นไหลได้ดีนะคะ รองรับในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ เหมือนเราเอาตัวแบบแท็บเล็ตเนี่ยมาเล่นในรถกันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลในส่วนของภาพหรือว่าวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าขับขี่ไปเนี่ยภาพแล้วก็เสียงเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปให้กับทางพี่ๆนะคะ แต่ว่าต้องระวังกันด้วยนะคะ ขับขี่เนี่ยห้ามดูจอนะต้องดูถนนนะคะ ค่ะทีนี้พี่ๆอยากรู้กันแล้วหรือยังคะว่าคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คันนี้นะคะแต่งแบบนี้เลยสเต็ปแบบนี้ตามที่บีมแจ้งไป ใช้เงินออกรถนะคะ ออกได้จริงอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ตกแต่งแบบนี้เลย แล้วก็เป็นสายคลีนที่ดูดีแล้วก็โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันค่ะ แต่สำหรับพี่ๆนะคะ ท่านไหนที่อาจซื้อรถไปแล้วออกรถ MU-X ไปแล้วนะคะ จะตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวบีมอะค่ะ จะขึ้นในส่วนของตัวราคาของอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยแต่ละชิ้นให้ไว้ละกันนะคะ เป็นแนวทางกับพี่ๆแล้วก็สนใจจะแต่งรถหรือว่าสอบถามรายละเอียดกับบีมเนี่ยก็สามารถทักหาบีมได้เลยนะคะ บีมยินดีให้บริการเลยค่ะ แล้วก็ยังไงบีมขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรใช้เงินออกรถเพียง 99,000 บาทเท่านั้นค่ะจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็รถ Active ตอนนี้พร้อมจัดส่งให้ลูกค้ากันเรื่อยๆแล้วค่ะบีมขอฝากคลิปนี้นะคะ ไว้กับพี่ๆเป็นทางเลือกให้กับพี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามบีมนะคะ ช่องทางการติดตามคือเพจของบีมชื่อว่าบีมอีซูซุเมโทร ลืมชื่อเพจตัวเอง ขออีกที ค่ะชื่อเพจของบีมนะคะ ชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์นั่นเองค่ะสำหรับเบอร์ติดต่อของบีมนะคะ จะเป็นเบอร์ 0995656293 ค่ะ เบอร์นี้ขึ้น ID Line เลยนะคะ พี่สามารถเมมเบอร์บีมหรือว่า search หมายเลขโทรศัพท์ของบีมขึ้นไลน์ได้เลยนะคะ หรือช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งนะคะ จะเป็นเพจ อิดอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ ช่องทางนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทางเราเป็นทีมงานเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็พร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนค่ะ ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะคะกับเซลล์น้องใหม่ <laughs> ไม่รู้ใหม่หรือเปล่า แต่ว่ายังไงขออนุญาตลาไปก่อนจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Just tell me that I can.